สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นคลิปสอนเรื่องของระบบหายใจนะคะ ระบบหายใจภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า respiratory นะคะ respiratory system นะคะ ซึ่งอันดับแรกเราก็จะเริ่มต้นที่อวัยวะของระบบหายใจกันก่อน นั่นก็คือ respiratory system organ เราจะเริ่มที่อวัยวะก่อนว่ามีอะไรบ้างไปจากภาพที่เห็นนะคะ ตำแหน่งแรกที่อากาศเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ ก็คือรูจมูกใช่ไหมคะ รูจมูกก็คือบริเวณนี้ นะคะ รูจมูกของเราก็คือnostril ซึ่งรูจมูกก็เป็นส่วนหนึ่งของจมูกใช่ไหมคะ จากรูจมูกนะคะ ก็จะไปยังบริเวณที่เรียกว่าโพรงจมูก ก็คือบริเวณนี้นะคะ โพรงจมูกเราใช้คำว่า nasal cavity นะคะ ซึ่งก็จะมีอวัยวะรับรู้ กลิ่น นะคะ ถัดมาค่ะ เมื่ออากาศเคลื่อนที่เข้ามาตามลูกศรสีเขียวสังเกตนะคะ ตึกตึกตามลูกศรสีเขียวลงมา ก็จะมาเจอบริเวณที่ เป็นช่องเปิดร่วมกันระหว่าง รูโพรงจมูกกับช่องปากนะคะ ซึ่งบริเวณนี้เราเรียกว่าคอหอยนะคะ ก็คือ pharynx P H A R Y คอ จากคอหอยเนี่ย มันก็จะมีจุดเชื่อมต่อไปยังหลอดลมนะคะ ซึ่ง จุดที่เชื่อมต่อไปยังหลอดลมเนี่ย ก็จะมีอวัยวะที่ป้องกันไม่ให้อาหารตกเข้าไปในหลอดลม นั่นก็คือฝาปิดกล่องเสียง ฝาปิดกล่องเสียงคือกล้ามเนื้อที่ด้านในมีกระดูกอ่อนอยู่ ก็คือตรงนี้ ฝาปิดกล่องเสียงนั้นภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า glottis ค่ะ ฝาปิดกล่องเสียง คราวนี้นะคะ เมื่อเวลาที่อาหารที่เรากลืนนะคะ ผ่านฝาปิดกล่องเสียงเนี่ย ก็จะทำให้ฝาปิดกล่องเสียงปิดลงมา แล้วก็ป้องกันไม่ให้อาหารร่วงลงไปในหลอดลม คราวนี้ตัวหลอดลมของเรานะคะ หลอดลมของเรานั้นเราเรียกว่า trachea นะคะ T R H R E A นี่ก็จะเป็นหลอดลม หลอดลมไม่เหมือนหลอดอาหาร หลอดลมต้องพองอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อให้หายใจได้สะดวกจึงมีกระดูกอ่อนช่วยค้ำยันไม่ให้หลอดลมมันแฟบนะคะ ซึ่งกระดูกอ่อนนั้นมันจะเป็นกระดูกแยกกันเป็นอิสระครอบอยู่บนตัวหลอดลม กระดูกอ่อนก็คือส่วนสีขาวนี้นะคะ กระดูกอ่อนส่วนสีขาวที่ครูชี้ออกมานี้จะมีลักษณะเหมือนตัว C นะคะ มีลักษณะแบบนี้ครอบหลอดลมอยู่ มันก็เลยมีชื่อว่า cricoid cartilage วงเล็บกระดูกอ่อนตัว C ถัดลงมาค่ะ หลอดลมของเราก็จะแยกแขนงออกไปหาปอดทั้งสองข้าง ซึ่งแขนงปอดนะคะ เราจะเรียกว่า bronchi ก็คือแขนงปอด และถ้าเกิดว่าเป็นเอกพจน์เราก็จะเรียกว่า bronchus ค่ะ คราวนี้แขนงปอดก็จะแยกย่อยออกไปนะคะ ที่ปลายสุดของแขนงย่อยๆนั้นก็จะมีถุงลมนะคะ แต่ว่าในภาพนี้ยังไม่มีให้เห็น คราวนี้ตัวเนื้อปอดเองเนี่ยนะคะ ตัวปอดเองเราเรียกว่า lung สังเกตว่าปอดด้านซ้ายปอดด้านขวาเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ในปอดด้านขวานะคะ ปอดด้านขวา แต่ในภาพมันจะดูเหมือนเป็นด้านซ้าย ปอดด้านขวาจะมี3พูนะคะ อันนี้พูที่ 1 อันนี้พูที่ 2 3 ส่วนปอดด้านซ้ายจะมี2พูอันนี้ที่ 1 แล้วก็ตรงนี้เป็นพูที่2นะคะ ปอดด้านซ้ายจะเล็กกว่าปอดด้านขวาเล็กน้อย เพราะว่าหัวใจมันเยื้องมาทางด้านซ้าย เบียดพื้นที่ทางด้านซ้ายนะคะ นอกจากนั้นในภาพนี้ยังโชว์ให้เราเห็นอวัยวะอีกอวัยวะหนึ่งนั่นก็คือกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ภายใต้ปอด กล้ามเนื้อตัวนี้ก็คือกล้ามเนื้อกระบังลมนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า diaphragm D I H R A ก็คือกระบังลม โอเคนะคะ นี่คืออวัยวะในระบบทางเดินหายใจในภาพแรกนะคะ ถัดไปค่ะนอกเหนือจากอวัยวะที่เรากล่าวไป มันก็ยังมีอวัยวะส่วนที่ทำหน้าที่ปกป้องนะคะห่อหุ้มอวัยวะดังกล่าวนั่นก็คือกระดูกซี่โครงแล้วก็กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงนะคะ กระดูกซี่โครงเนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า rib นะคะ rib ซึ่งถ้ามีเยอะเราก็เติม s นะคะ ซึ่งกระดูกซี่โครงเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นกระดูกสีเหลืองนี่จะเป็นกระดูกแข็งนะคะ ส่วนสีขาวนี่จะเป็นกระดูกอ่อน คราวนี้กระดูกซี่โครงแต่ละท่อนเนี่ยก็จะมีกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงอยู่ คราวนี้มาดูรูปทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ จะเห็นว่ากล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงเนี่ยมันจะมี 2 แถบ คือแถบที่อยู่ด้านนอกกับแถบที่อยู่ด้านใน แถบที่อยู่ด้านนอกก็คือแถบนี้นะคะ ส่วนแถบที่อยู่ด้านในก็คือแถบนี้ ซึ่งครูขอเขียนย่อๆว่ากล้ามเนื้อก็จะเป็นกนนะคะ ยึดซี่โครงก็จะเป็นยซคนะคะ นอก เขียนย่อๆแบบกนยซคแถบนอกก็คือกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอก ซึ่งภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า external intercostal muscle โอเค แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะชี้ให้เห็นกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงด้านในก็จะเป็นกนยซคด้านใน ซึ่งกล้ามเนื้อ2ส่วนนี้จะทำงานข้ามกัน โอเค เรามาดูรูปนี้นะคะ ในรูปนี้เนี่ยจะโชว์ให้เห็นตัวกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งเขาแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะนักเรียน โอเค นักเรียนเห็นคำนี้ไหมคะ inspiratory muscle ก็คือกล้ามเนื้อหายใจเข้านะคะ กับ expiratory muscle ก็คือกล้ามเนื้อหายใจออก ทำไมเขาแยกกันนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าอันนึงเนี่ยเมื่อหดแล้วจะทำให้หายใจเข้า อีกอันนึงเมื่อหดแล้วจะทำให้หายใจออกมาดูฝั่งหายใจเข้ากันนะคะ ตัวหลักเลยนะคะตัวหลักเห็นไหมเขาใช้คำว่า main ตัวหลักเลยก็คือกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกค่ะกนยซคนอกนะคะหดตัว เมื่อมันหดตัวนะคะ มันก็จะเกิดการยกกระดูกซี่โครงขึ้นตามลูกศร เมื่อมันยกกระดูกซี่โครงขึ้น หน้าอกของเราก็จะยกขึ้นทำให้มีปริมาตรเพิ่มขึ้นนะคะ และมันมีกล้ามเนื้ออีกชุดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเข้านะคะ นั่นก็คือซึ่งกล้ามเนื้ออันนี้ครูเพิ่งจะพูดถึงตรงนี้นะ ก่อนหน้านี้ครูยังไม่ได้กล้ามเนื้ออีกชุดหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อส่วนนี้ค่ะ ที่อยู่บริเวณด้านในที่ยึดระหว่างกระดูกอ่อน กล้ามเนื้อตรงนี้ชื่อของมันก็คือกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงด้านในกระดูกอ่อนนะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงด้านในกระดูกอ่อนเนี่ยก็จะหดตัวเช่นเดียวก็จะเขียนเป็นตัวย่อว่ากนยซคในของอ่อนเนี่ยก็จะหดเช่นเดียวกัน พอกล้ามเนื้อ2ชุดนี้หดนะคะ กระดูกซี่โครงก็จะถูกยกขึ้น เมื่อปริมาตรช่องอกเพิ่มขึ้น เราก็จะหายใจเข้า คราวนี้มาดูฝั่งตรงกันข้ามนะคะ การหายใจออก การหายใจออกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อชุดเดียว ก็คือกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบในนะคะกนย ซคแถบในนะคะกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบในก็จะหดตัว เมื่อมันหดตัวปั๊บนะคะกระดูกซี่โครงเนี่ยจะถูกกดลงตามแนวของลูกศร หน้าอกก็จะแฟบลง เมื่อหน้าอกแฟบลง ปริมาตรช่องอกลดลง เราก็จะหายใจออกนะคะ ความแตกต่างให้นักเรียนโฟกัสตรงนี้ค่ะ ในฝั่งหายใจเข้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ 2 ตัว 1 ก็คือกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอก และ 2 ก็คือกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบใน แต่เป็นของกระดูกอ่อนค่ะ 2 ตัวนี้หดตัวจะทำให้หายใจเข้า ในขณะที่หายใจออกนะคะ กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบในที่เป็นของกระดูกแข็งจะหดตัว ซึ่งจริงๆแล้วในหนังสือของเราไม่ได้พูดถึงตัวนี้นะคะ ส่วนนี้ในหนังสือเรียน เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวหลักเห็นไหมคะ เพราะว่าเมนบนคือกล้ามเนื้อแถบนอกของกระดูกแข็งนั่นเอง โอเค เดี๋ยวครูจะสรุปให้อยู่ในตอนท้ายนะคะว่ากลไกการหายใจเข้าและหายใจออกอวัยวะแต่ละส่วนทำงานแตกต่างกันอย่างไร ถัดไปนะคะ เราไปดูภาพ อันนี้นะคะภาษาอังกฤษคำนี้ก็คือ the mechanics of breathing ก็คือกลไกการหายใจมีภาพ2ภาพเปรียบเทียบกันนะคะ ภาพด้านซ้ายก็คือการหายใจเข้าค่ะ ดูจากลูกศรนะคะ เห็นไหมคะ air inhale นะคะ นักเรียนดูด้านล่างสุดนะคะ diaphragm diaphragm ก็คือกระบังลมใช่ไหมคะ กระบังลมเนี่ยจะต้อง หดตัวนะคะ ข้างล่างเขาเขียนไว้แล้วเนี่ย diaphragm contract contract แปลว่าหดนะคะ เมื่อกระบังลมหดตัวมันจะเคลื่อนลงนะคะ มันจะต่ำลงพูดง่ายๆ เขาก็เลยใช้คำว่า move down เมื่อมันต่ำลงช่องอกก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ นอกเหนือจากนั้นบริเวณนี้ค่ะ อย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ก็คือกระดูกซี่โครงมันจะยกขึ้นนะคะ rib cage expand rib muscle contract ก็คือกระดูกซี่โครงยกขึ้นนะคะ ซึ่งยกโดยเป็นผลมาจากกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอกหดตัว นะคะ ไม่แน่ใจว่านักเรียนมองเห็นไหมตรงนี้นะกนยสคก็คือกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงนอกก็คือแถบนอกนะคะหดก็คือหดตัวพอมันหดตัวปั๊บมันก็ดึงซี่โครงขึ้นนะคะ หน้าอกก็กระเพื่อมขึ้นยกขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ส่งผลให้ปริมาตรปอดนะคะ มันเพิ่มขึ้น เมื่อปริมาตรปอดเพิ่มขึ้น แต่แก๊สข้างในเนี่ยมันยังมีเท่าเดิม ก็ทำให้ความดันของข้างในต่ำกว่าข้างนอกค่ะ เมื่อความดันแก๊สข้างในต่ำกว่าข้างนอก ก็จะเป็นไปโดยกลไกตามธรรมชาติ ก็คือแก๊สจากข้างนอกก็จะไหลเข้ามา เป็นการหายใจเข้านั่นเอง คราวนี้มาดูฝั่งหายใจออกบ้างนะคะที่ครูเขียนอะไรนี่ขอลบก่อน ฝั่งหายใจออกนะคะ ก็จะมีกระบวนการที่ตรงกันข้ามกันทุกอย่างเริ่มที่ตัวของกระบังลมกันก่อนนะคะ กระบังลมเนี่ยนะคะเขาเขียนไว้ว่า diaphragm relax relax ก็คือคลายตัวนะคะ เมื่อมันคลายตัวเนี่ยมันจะยาวขึ้นมันจะใหญ่ขึ้น เมื่อมันใหญ่ขึ้นมันก็โค้งขึ้นไปด้านบน เบียดขึ้นไปด้านบน เขาเลยใช้คำว่า move up หรือพูดง่ายๆคือมันยกขึ้น พอมันยกขึ้นนะคะ เบียดขึ้นไปด้านบนก็ทำให้ปริมาตรปอดลดลง ประกอบกับนะคะ ตัวซี่โครงเองเนี่ยเมื่อเป็นจังหวะหายใจออกเนี่ยมันก็จะต่ำลงเห็นไหมคะ เห็นลูกศรที่เขาชี้ สาเหตุที่มันต่ำลงก็เพราะว่าอันดับแรกเลย กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอกมันคลายตัว แล้วก็อันดับที่2ก็คือกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบใน หดตัว พอเป็นแบบนี้ปั๊บกระดูกซี่โครงก็แฟบลงมา ปริมาตรอกก็ลดลง เมื่อปริมาตรอกลดลง แต่อากาศในปอดมันยังเท่าเดิม ความดันในปอดก็เลยเพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มขึ้นสูงกว่าความดันข้างนอกร่างกายของเราทำให้แก๊สข้างในปอดมันไหลออกเป็นการหายใจออก ซึ่งเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติก็คือกลไกการหายใจเข้าหายใจออก มันคือการที่ร่างกายของเราพยายาม ถ้าเป็นการหายใจเข้านะ ก็คือการที่ร่างกายของเราพยายามทำให้ปอดมีความดันต่ำกว่าข้างนอก อันนี้คือหายใจเข้า ส่วนการหายใจออกก็คือการที่ร่างกายของเราพยายามทำให้ปอดมีความดันสูงกว่าข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นการหายใจออกภาพออก คราวนี้เรามาสรุปกลไกการหายใจกันโอเค ต่อมาเราจะมาสรุปกลไกการหายใจของเรากันนะคะ ว่าเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง แต่ละอันเป็นอย่างไร เริ่มที่การหายใจเข้าก่อนนะคะ การหายใจเข้าเนี่ยกล้ามเนื้อกระบังลมจะหดตัวนะคะ กล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกหดแถบในคลายนะคะ กระดูกซี่โครงยกขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อหน้าท้องป่อง ปริมาตรปอดเพิ่ม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำไปเพื่อให้ความดันในปอดลดนะคะ เมื่อความดันปอดลดอากาศก็จะไหลเข้ามาเป็นการหายใจเข้านั่นเองนึกออกไหมคะ ต่อไปไปดูที่การหายใจออก การหายใจออกทุกอย่างจะตรงกันข้ามกับการหายใจเข้า เริ่มที่กล้ามเนื้อกระบังลมคลาย พอคลายแล้วก็ยกขึ้นนึกออกไหมคะ แล้วก็กล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกก็จะคลาย แถบในก็จะหด กระดูกซี่โครงก็จะต่ำลง กล้ามเนื้อหน้าท้องก็จะแฟบนะคะ ปริมาตรปอดก็จะลดลงนะ เมื่อปริมาตรปอดลดลงทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำไปเพื่อให้ความดันภายในปอดเราเพิ่มเมื่อเพิ่มขึ้นจนมากกว่าข้างนอกเราก็จะหายใจออกนะคะ แล้วคือความดันของปอดของเราเนี่ยนะคะในการหายใจเข้าและหายใจออก มันก็จะมีค่าเฉลี่ยที่ระดับหนึ่ง คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ความดันบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไป เช่น ความดันบรรยากาศในสภาพแวดล้อมที่เราไปอยู่หรือไปเที่ยวเนี่ยมันลดต่ำลงกว่าปกติ มันก็จะทำให้การหายใจของเราลำบากมากขึ้น เช่นการไปเขาสูงๆนะคะ ที่สูงเนี่ยจะมีความดันบรรยากาศต่ำ เมื่อมันต่ำมากๆเนี่ยเราก็จะหายใจลำบาก เมื่อหายใจลำบากเราก็จะได้รับออกซิเจนน้อยลง แล้วก็จะเป็นสาเหตุอาการเมาที่สูงหรือการเวียน ถัดมาภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นกราฟที่เกิดจากการวัดปริมาตรการหายใจนะคะ โดยที่เครื่องที่ใช้วัดปริมาตรการหายใจเนี่ยเรียกว่าสไปโรมิเตอร์ นักเรียนสังเกตดูที่มุมขวาบนนะคะ สไปโรมิเตอร์จะหน้าตาเหมือนที่คุณผู้ชายในภาพนี้กำลังเป่านะคะ สไปโรมิเตอร์เอาไว้วัดปริมาตรการหายใจเข้าหายใจออก นักเรียนดูเส้นกราฟนะคะ ในการหายใจเข้าปกติเนี่ย คนเราจะมีปริมาตรของปอดอยู่ที่ประมาณ 2.9 ลิตรนะคะ 2,900 มิลลิลิตร ก็คือ 2.9 ลิตรค่ะ และเมื่อหายใจออกมันก็จะออกไปประมาณแค่ 500 มิลลิลิตร หรือ 0.5 ลิตรนะคะทำให้เหลืออยู่ที่ประมาณ 2,400 อันนี้คือการหายใจเข้าหายใจออกปกติมันจะตื้นๆนะคะ อากาศที่เข้าและออกจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 ลิตร หรือ 500 มิลลิลิตรนะคะ แต่ถ้าเราพยายามหายใจแบบสูดหายใจเต็มที่ไปดูกัน เมื่อหายใจเข้าเต็มที่นะคะ ปริมาตรปอดของเราจะขยายได้ถึง 1,800 มิลลิลิตร แต่ว่าขนาดจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับเพศ ขึ้นอยู่กับวัย ขึ้นอยู่กับรูปร่างนะคะ และเมื่อเราหายใจออกเต็มที่นะคะ เราก็จะหายใจออกจนกระทั่งนะคะ ปริมาตรปอดเหลือประมาณ 1,200 ก็คือตรงนี้ นี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าแม้เราจะพยายามหายใจออกเต็มที่นะคะ ก็ยังคงมีอากาศที่ตกค้างในปอดอยู่ราวๆ 1,200 ลิตร เอ้ย ขออภัย อยู่ราวๆ 1,200 มิลลิลิตร หรือประมาณ 1.2 ลิตรนะคะ นักเรียนลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราสามารถหายใจเอาอากาศออกไปได้จนหมด หน้าอกเราจะเป็นยังไงคะ มันก็จะแฟบตีบไปเลย ถูกต้องไหมคะ แล้วก็จะถูกแรงดันบรรยากาศรอบๆเราเนี่ยกดให้มันแบน เหมือนเวลาที่เราดูดนมจากกล่องจนกระทั่งหมดนะคะ ซึ่งนั่นไม่ดีแน่ๆนะคะ ร่างกายของเราก็เลยมีกลไกที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเหลืออากาศไว้ในปอดอยู่ราวๆ 1,200 มิลลิลิตร นั่นเองนะคะ